สวัสดีค่ะบันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
จะเจอกับเราสองสาวค่ะ ขวัญแล้วก็เชอรี่นะคะ อัปเดตข่าวบันเทิงกันหน่อยจ้า
ใช่ค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยค่ะ เป็นข่าวของพระเอกหน้าตี๋หน้าหล่อคนนี้เลยนะคะ อาเล็ก ธีรเดชนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ทำหวานอีกแล้วคุณขา
เออยังไง
เพิ่งผ่านวันเกิดสาวเต้ย จรินทร์พรไปปกติเนี่ยใครจะไปคิดคุณว่าผู้ชายจะมาทำอะไรมุ้งบิงกุ้งกิ้งใช่ไหม
อืม เขาทำอะไร
นี่เลยจ้าขอเสิร์ฟความหวานกันด้วยเค้กปอนปอนใหญ่เลยนะคะทำลงมือเองด้วยทุกขั้นตอนเลยทำให้กับเต้ย
เออ
จรินทร์พรในวันเกิดฝ่ายหญิงที่ผ่านมานี่เองจ้าและบอกเลยว่าไม่ใช่แค่เค้กธรรมดานะคะแต่ว่าอาเล็กมีความพิเศษมากกว่านั้นอีกส่วนจะเป็นอะไรไปฟังอาเล็ก ธีรเดชกับเค้กปอนของเขาค่ะ
การซื้อของให้หรือว่าการ การแบบซื้อของให้อ่ะมันมันมันเขามีครบทุกอย่างแล้วอะไรเงี้ยเลยก็เลยก็เลยคิดว่าการที่เราแบบทำอะไรเองให้เขาเป็นของขวัญพิเศษอย่างเงี้ยมันมันก็คงจะได้คุณค่าทางจิตใจมากกว่าเขาบอกอร่อยเขาบอกอร่อยก็ต้องต้องต้องตอบว่าอร่อยแหละ ก็ทำการ์ดให้ครับผมของขวัญก็เป็น เป็นบัตร พาไปเที่ยวที่ไหนก็ได้
โอ้ยเป็นบัตรออกให้เองนะ จะพาไปเที่ยวที่ไหนก็ได้น่ารักมาก
เออพาไปเที่ยวที่ไหนก็ได้นะจ๊ะอ่ะส่วนภาพที่ขึ้นอยู่นี้น้องเบลล่านั่นเองนะคะคือมันมีปัญหากันก่อนหน้านี้ในเรื่องของการถอนตัวจากละครเรื่องสองเสน่หาค่ะอาเล็กเองเนี่ยก็เพิ่งทราบในเรื่องนี้นะคะแล้วจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกหรือเปล่าก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปค่ะส่วนเรื่องดราม่าที่เปิดตัวหวานใจของเพื่อนร่วมแก๊งอย่างเจมส์ จิรายุค่ะเจ้าตัวก็เป็นอีกเสียงยืนยันนะคะว่าคู่นี้เขาน่ารักกันมากๆค่ะ
เราร่วมงานใครก็ได้แล้วก็ ช่องผู้ใหญ่ส่งบทอะไรมาเรา ไม่เคยปฏิเสธเสียดายไหมก็ ก็เสียดายนิดหน่อยครับผมแต่คือไม่ได้ไม่ได้เชิงเสียดายว่าแบบโอ๊ยไม่ได้เล่นเล็กเชื่อว่าทุกคนเขาก็แคร์แล้วตัวเจมส์จีเองก็แคร์ แคร์ทุกคนด้วย ก็เลยก็เลยมันก็เลยมีเหตุการณ์อะไรเหล่านี้ซึ่งจริงๆเราทุกคนไม่ได้มีเจตนาร้ายก็ให้กำลังใจครับผมเพราะว่ามันก็มีทั้งทั้งทั้งดีแล้วก็บางคนก็อาจจะไม่ดีแต่เล็กว่าเล็กเชื่อว่าเล็กเชื่อว่า เล็กเชื่อว่าดีแล้วครับ
อ๋อค่ะ
ก็ต้องรอดูต่อไปนะคะว่าหลังจากที่มีการเปลี่ยนตัวนางเอกเนี่ยแล้วตัวละครอื่นๆจะมีการผลกระทบอื่นๆอีกหรือเปล่านะจ๊ะ
อืม ค่ะคุณอ่ะรอดูกันต่อไปนะคะผู้ชม